สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะพบกับผมอีกแล้วนะครับนายดับเอกนะครับวันนี้นะฮะมีคนขอเจ้าตัวละครนิกะมานะครับนะซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาเล่นเจ้าตัวละครนิกะลงแรงกันสักหน่อยนะครับนะว่าเราเนี่ยจะยังมีฝีมือในการเคาน์เตอร์ที่ยังแม่นอยู่หรือเปล่า เพราะว่าผมเพิ่งเล่นไปเมื่อ 3-4 วันที่แล้วมั้งนะครับนะถ้าผมจำไม่ผิดผมได้ลงคลิป gameplay นิกะไปนะครับนะซึ่งตอนเนี้ยผมมีกล่องสมบัติอยู่ 4 กล่องนะครับนะแล้วเราเนี่ยจะมาเล่นลูฟี่ทั้ง 4 รอบเลยนะครับนะแต่เราจะคัดแค่เกมที่เด็ดๆโดนๆเราแบบได้โชว์ของเยอะมาสัก 2 เกมนะครับนะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปเรามันจะยาวเกินไปแล้วมันจะน่าเบื่อนะครับนะผมจะคัดเกมที่มันแบบเด็ดดวงเลยเอาแบบว่าเราเคาน์เตอร์โดนทุกรอบอะไรอย่างนี้ถุยไม่มี <laughs> มันไม่มีทางโดนทุกรอบอยู่แล้วนะฮะแต่ผมจะคัดเกมที่แบบว่าสนุกสนุกมาสัก 2 เกมแล้วกันนะครับนะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะ ยาวเกินไปนะครับนะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อเอาเดี๋ยวผมก็ต้องอัปเดตความเคลื่อนไหวของรหัส DX จินด้วยเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วผมก็แอบไปเล่นมา ผมจะอัปเดตแบบคร่าวๆ แบบรวดเร็วกระชับฉับไวที่สุดนะครับนะแล้วโดยที่จะทำให้คลิปนี้ไม่ยาวเกินไปนั่นเองนะสักประมาณ 15 นาทีอะไรยี่กำลังดีนะเดี๋ยวประมาณแบบสัก 20-30 นาทีเดี๋ยวท่านผู้ชมจะดูไปแล้วจะหลับนะครับ <laughs> โอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ let's go มาครับเป็น stage บาราติเอนะครับนะก็ต้องดูทีมฝั่งเราไหนดูซิมีโนแลนโอเคโอ้ยตัวฝั่งนู้นก็ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเราขนาดนั้นนะครับนะซึ่งเราเป็นนิกะ เซตเหรียญนิกะของผมเนี่ยมันเป็นเซตเหรียญแบบว่ากันธงนะครับ เราก็ต้องกันธงนะครับไม่งั้นคือจะใส่มาทำขี้เกือกอะไร <laughs> ถ้าไม่กันธงแล้วจะใส่ทำมาทำไมนะครับนะเพราะว่าคุณสมบัติเฉพาะผมเนี่ยไม่ใช่สิคุณสมบัติแบบเพิ่มเติมอ่ะผมใส่เป็นพวกป้องกันแล้วก็เน้น HP กับป้องกันนะครับนะใส่โจมตีมาแค่อันเดียวนะครับ ฝั่งโน้นเขาไม่มีตัวละครโรเจอร์ว่ะเป็นไปได้เหรอวะที่เกมนี้ผมไม่เจอโรเจอร์น่าแบบน่าแปลกนะครับนะโอเค ฝั่งนู้นแต่ฝั่งนู้นมีไคโดกับไอตัวอีกานะครับ ซึ่งไอตัวอีกาเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนะครับ <laughs> อีกามัน stun ได้อะแต่ไม่รู้ว่านี่แกฝั่งนู้นฝั่งไอนี่กาฝั่งเรานี่มันจะกันธงปะ ธงแรกขอแล้วกันเด้อโอเคมันไม่กันนะน่าจะเป็นนิกาแบบสายไล่ตีไล่ต่อย ตรงนี้ผมน่าจะเอ้ยไคโดมา แล้วก็ skill ช็อตไปเลยแล้วกันหนึ่งที ต่อยต่อยต่อย หลบเข้าไปหนึ่งทีตั้งเคาน์เตอร์อึ๊บ ไปเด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 ก็ตีอุ้ย มันตีออกซะด้วย โอเค แต่โอเด้งมันดึงครับ ไม่น่ายากเท่าไหร่ เด้ง โดนไปอึ๊บ ฟันมานั่นแหละผมเคาน์เตอร์แม่นๆครับผมเคาน์เตอร์แม่นๆดึงมันจะฟันอึ๊บหลบ skill 2ตบเข้าให้โอเค ดึงครับดึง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 มันเคลียร์แล้วเราก็ดึงระวังโอเด้งมันปาดครับแค่นั้นพอเลยแม่งปาดแรงเวอร์อึ๊บตั้งเคาน์เตอร์อึ๊บ มาเดได้ทั้งวันก็ได้ทั้งวันอะโอเด้งโอเคมันอยู่นอกธงครับเราตั้งสายฟ้าดีๆพอมันใกล้จะลุกเราก็ซัดเข้าไปเลยเป็นไงแล้วจะมานอนอะไรล่ะ คนเราเขาไม่นอนกันหรอกถุยนอนนะครับ <laughs> นอนได้ไม่นอนนี่ไม่พักผ่อนนี่เราจะเหนื่อยเอาเข้าใจไหมแชงมันไม่โดน หลบเข้าให้โอเค ผมก็ดึงเลยแล้วกันหน้าด้านๆนี่กะเขาดึงหน้าด้านๆกันหมดแล้วทุกวันนี้เขาไม่เล่นสายโลกกันหรอก แล้วที่ไอ้ที่ผมชาร์จธงไปนี่มันทำทำไม โอเคมันลงมาดึงเอ้ยมันดึงได้ด้วยว่ะผมตั้งเคาน์เตอร์เลยแล้วกันมันต้องมีจังหวะตีบ้างเหรอวะ ต้องเคาน์เตอร์มันต้องมีจังหวะตีบ้างเหรอวะเอ้ยมันดึงไม่พักเลยเฮ้ย คือบอกไปโอเคผมโดนกระเด็นมาเลยว่ะทำไมแต่ผมยังไม่ตายนะ ยังไม่ตายยังไม่ตายเรายังอยู่ในธงได้อยู่อึ๊บมันต้องตีบ้างเหรอวะมันต้องตีบ้างเหรอวะเฮ้ยไปแล้วโอ้โหโอเคดีนะเราไม่ล้มเราไม่ลงเราไม่ลงเราไม่ล่วงลง ดึงครับดึงดึงครับดึงตรงนี้ไม่มีคนดึงเขาบวกโนกันอย่างเดียวเลยว่ะ เดี๋ยวผมขอดึงแล้วกันนะ โอเค ตรงนี้มีใครอีกไหมเอาสายฟ้ามั่วๆไปหนึ่งทีโดนด้วย แล้วเราเดินช้าอะไรขนาดนี้ อ้าวเพื่อนรุจิมันมาเพื่อน ถอยออกไปโอเคมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วลอมลุกอึ๊บจึ๊บปึ๊บหลบ อะไรเฮ้ยเอาไปหนึ่งที20,000หลับๆจุกๆอุ้ยเอสฮอก มาดิ มันล้มไปก่อนอ่ะไม่เป็นไรเฮ้ยทำไมมีคนดึงธงบ้านโอเคเพื่อนเรากันอยู่ครับมันจะปาดโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอเคดีนะเราเดฟเยอะครับ <laughs> มันตีเข้าเราทีละหนึ่งทีละสองก็โดนไปหนึ่งที ตั้งเคาน์เตอร์ครับมันต้องมีคนตีบ้างเหรอวะโอ้มันไปตีเพื่อนเราอยู่อ่ะมันไม่ตีโอ้โห จะแห้งให้ได้ จะแห้งให้ได้เลยโอ้ยมันตีเราทีละสองทีละสามก็ตีจังเลยวะ คือมันสะกิดมันสะกงสะกิดมันคงมันคันก็ซัดจังเลย งั้นผมดึงเลยละกันว่างๆอย่างนี้ผมก็ซัดเลยใครโดนเอาผมไม่ออกหรอกอุ้ยตีทีละสองคือตอนนี้ผมเก็บ stack def มาแบบโคตรจะเยอะนะครับ ซัดไปเลยหนึ่งทีใครโดนไม่โดนดีกว่า มาเลยครับให้เช็คมาดึงไปตรงนี้เราจะชาร์จธงครับชาร์จธงเพราะว่าธงด้านบนนะครับสามธงเนี้ยถ้าเรากันได้คือไม่ว่าจะเป็นด่านไหนนะครับถ้ามันมี3ธงติดกันอย่างเงี้ยพยายามกันให้ได้นะครับ พยายามแบบคุมโซนให้เพื่อนอยู่ตรงแบบตรงโซนนี้เยอะๆนะครับเพราะว่าถ้าเราคุมสามเอ้ยลูฟี่มึงจะยืนชาร์จอะไรนานขนาดนั้นนะโอ้โหเสียเลยธงหนึ่งไม่เป็นไรเอาไปหนึ่งทีนเอาไปหนึ่งทีนเลยเอาไปหนึ่งตีน โอเคเกมนี้ก็ถือว่าเร้าใจพอสมควรงั้นเราไปต่อเกมที่2เลยดีกว่านะครับเอ้ยแต่ก่อนไปให้ดูว่าเราได้แต้มแรงเท่าไหร่ด้วยซึ่งเราได้ MVP ไงเราเล่นดีขนาดนี้ไม่ได้ MVP ก็แย่แล้วโอ้โห มาครับแล้วเราก็ได้สมบัติมาด้วยซึ่งได้โซโลมาถือว่าดีครับเราจะได้ทำบูท3สักทีเราชิงไป5เลยเหรอเราเป็นสายโล่จริงปะเนี่ย <laughs> เราฆ่าไป5ตัวเลยเนี่ยแล้วเราก็ไม่ใช่ฆ่าไป5เลยอะเราดึงไป5นะครับเราฆ่าไป3แล้วก็ชิงแล้วก็ชาร์จกิจธงไป2นะครับซึ่งแต้มเราก็ 8,600 นะครับถือว่าเกมนี้นี่เราค่อนข้างแบกได้ดีเลยนะครับแล้วก็ได้มา101แต้มนะครับเพราะฉะนั้นเราไปต่อเกมที่2เลยดีกว่านะครับ let's go โอเคมาครับก็เป็น stage หมู่เกาะชาบอดี้ช่วงเย็นนะครับนะที่หายไปอีก2จะสังเกตได้ว่ากล่องสมบัติผมมันเหลือ1แล้วก็เล่นจนหมดแล้วซึ่งรอบนี้เป็นรอบที่4นั่นเองนะครับนะซึ่งรอบที่2กับรอบที่3เนี่ยผมแพ้นะครับนะ <laughs> ก็เลยไม่อยากจะเอามาลงให้ท่านผู้ชมดูกลัวท่านผู้ชมแบบว่าดูแล้วไม่อินอะไรอย่างนี้นะครับนะอยากดูเกมที่มันชนะมากกว่าอะไรนะครับนะ โอเคทีมเราครับ 180,000มีกราฟด้วย ดีครับเอาไว้ขัดโรเจอร์เอาไว้ต่อยโรเจอร์อะไรอย่างนี้คือโรเจอร์แม่งมันดึงปุ๊บเราก็สวนหมัด skill เข้าไปโบ้งอะไรเงี้ยคือกระเด็นแน่นอนนะครับนะไม่ว่าจะโรเจอร์จะอึดมาแต่ไหนก็ต้องกระเด็นนะครับนะ คือกราฟมันแบบว่ามันโดน buff มาใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคือมันทำให้ skill กันแบบโดนโรเจอร์แล้วกระเด็นนะครับนะโรเจอร์วิ่งดำนี่แหละ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเอามาแบบมันไม่ได้เชิงแก้ทาง 100%เหมือนเอสนิกนะครับนะเอสนิกก็ไม่ได้แก้ทาง 100%ขนาดนั้น ก็มันก็ทำให้เล่นยากขึ้นแบบว่า 90%นะครับนะ <laughs> แต่กราฟเนี่ยทำให้โรเจอร์เล่นยากขึ้นสักประมาณ 50%แล้วกันนะครับนะก็เป็นตัวที่แบบเอาไว้ขัด skill โรเจอร์ได้นะครับยังไงมันจะ skill แน่นอนอึ๊บเข้าไปหนึ่งทีโอ้โห แล้วมันแรงซะด้วย เกียบไม่เป็นไรยังไงเราก็วิ่งไปไม่ทันอยู่แล้วครับอึ๊บ โอเค skill counter ไม่ทันนะครับคือถ้าเรา dodge เข้าไปอย่างนี้แล้วเราเคาน์เตอร์นี่มันจะช้าไปนิดหนึ่งนะครับนะโอเคแต่เราได้อยู่ เราก็ตั้งเคาน์เตอร์สวยๆไปสวยๆไปอึ๊บหลบ อึ๊บยังไงยังไงแชง ใครจะตีผมอัชเวฟสวยนี่แหละไอ้นี่แหละมันตีผม เอาไปหนึ่งทีใส่ฟ้า เก็บรอครับรอครับอึ๊บ เคาน์เตอร์ยังไงเคาน์เตอร์ดิเคาน์เตอร์ดิ อึ๊บโอเคผลักออกไปเลยอุ้ยคนยักษ์มันไม่กระเด็นสักทีอ่ะ ผมว่าผมนานแล้วนะผมว่าผมนานแล้วนะคนยักษ์ต้องตีคนยักษ์ต้องตีคนยังไม่ตีก็โดนอึ๊บโอเคเอาตายเลยถึงกับตายเลยทีเดียวเชียว ยังไงครับแชง ยังไงครับก็เด้งไปเลยละกันโอเคตรงนี้ไม่มีคนดึงครับเอ้ากราฟให้ผมดึงให้ผมดึงเถอะกราฟงั้นผมก็ไปซัดแชงเลยละกันเอ้าโดนเช็คๆอย่างนี้เรียบร้อยโอ้โหโดนเราตีฟรีตายครับเฮ้ยจะ5ธงแล้วเหรอคือไอ้ที่ผ่านมา2เกมที่ผมแบบเล่นยากยากทีนี้จะมา5ธงงั้นก็บาจาลังไปเลยละกันโอ้โห เกือบแห้งแต่เกมนี้มันง่ายอ่ะมันง่ายแบบง่ายเกิน <laughs> แล้วเราก็ได้ MVP นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีใครมันดึงธงสุดท้ายนะผมลืมแล้วผมกดให้รุจิแล้วกันนะครับนะ <laughs> โอเคแล้วผมก็ได้เศษโซโลมา12เศษถือว่าดีเดี๋ยวผมพาไปดูเศษโซโลโอ้โห อันนี้ผมไปกดโดนใครวะเนี่ย <laughs> ผมพาไปดูเศษโซโลสักนิดหนึ่งนะว่าเศษโซโลผมไปได้ถึงไหนแล้วนะครับโอเคไปอย่างน่ารัก ก็เรามานั่งดูว่าตัวไหนของเราจะทำเป็นบูสามสักทีนะครับ ซึ่งบูสามเนี่ยใช้ทรัพยากรเศษตัวละครค่อนข้างเยอะเลยนะครับโอเคตรงนี้ผมเหลืออีกเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหเหลืออีกเยอะเลยนะครับนะ650ผมมีอยู่แค่118อยู่เลยนะครับโอเคสำหรับนิกะวันนี้ผมก็ได้เล่นไปแล้ว2เกมนะครับนะซึ่งเกมสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะง่ายไปหน่อยแต่เกมที่ผมแพ้ผมก็ไม่อยากเอามาลงนะครับนะคือมันจะดูแล้วมันจะน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยนะครับนะคือมันจะค่อนข้างที่จะดูน่าเบื่อน่าเบื่อแล้วมันก็จะ fail สำหรับคนดูนะครับนะแต่ถ้าคนดูอยากดูทุกเกมของผมหรือว่าเกมไหนที่แพ้คนดูก็อยากจะดูว่าผมเล่นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะแต่ผมจะคัดเกมที่ผมว่าเล่นมันๆแล้วก็ชนะมาให้ดูนะครับนะเพราะว่าเกมที่มันไม่ชนะผมก็ไม่อยากลงเพราะกูไม่ชอบไง เดี๋ยวสำหรับเซตเหรียญของนิกะนะฮะผมก็จะให้ดูประมาณนี้นะครับนะซึ่งเซตเหรียญเนี่ยผมทำไว้นานแล้ว แล้วก็ทำมาโดยใช้ตลอดเลยนะครับนะเป็นเซตเหรียญแบบช่วงวาโนะคุนินะครับนะมันจะเป็นเซตเหรียญแบบบุกถล่มโอนิงาชิมะนะครับนะเซตเหรียญเหรียญอันแรกนะครับนะที่ผมใส่ก็เป็นเหรียญลูฟี่นะครับนะที่ลดความเสียหายที่ได้รับลง 5% นะครับนะเมื่ออยู่ในเขตสมบัติทีมตัวเองนะครับพวก คุณสมบัติเพิ่มเติมเนี่ยผมก็ใส่เป็นป้องกันทั้งหมด 3 ช่องเลยนะครับนะแล้วก็แล้วแต่ตามเปอร์เซ็นต์ท่านผู้ชมเลยนะว่าจะได้ 18% 14% 12% 16% แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเอายิ่งเยอะยิ่งดีนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติลดความเสียหายลง 3% เมื่ออยู่ในเขตสมบัตินะครับนะซึ่งอันนี้เนี่ยผมใส่คุณสมบัติเพิ่มเติมเป็นพลังชีวิต 2 แถวนะแล้วก็พลังป้องกัน 1 แถวตอนนี้พลังป้องกันมี 4 แถวแล้วนะครับนะซึ่งผมก็ลืมนับแล้วว่ามันเท่าไหร่โอเค def ของผมอยู่ที่ 56% นะครับนะแล้วก็มี HP 60% นะครับนะก็อันนี้จะเป็น tag แบบครบทุกอันเลยนะมันจะ combo กับเหรียญอันแรกด้วยนะครับนะก็มีตรงอันนี้นะครับจะเป็นวานโนคนนี้ที่ combo กับเหรียญอันแรกนะครับนะ ซึ่งมันจะทำให้การยศ cooldown skill 1เร็วขึ้นนะครับนะแล้วก็เหรียญอันสุดท้ายจะเป็นเหรียญของนิกะตัวมันเองนะครับนะฟื้นฟู 3% เมื่อซัดศัตรูปิวนะครับนะก็คือถ้าเราเคาน์เตอร์เสร็จเนี่ยจะฟื้นฟูเพิ่มเติมอีกมาแบบจากเดิมเนี่ยฟื้นฟูก็เยอะอยู่แล้วเราก็จะเพิ่มแบบการเด้งเลือดขึ้นมาอีก 3% นั่นเองนะโดยผมจะใส่พลังชีวิตเนี่ยอีก2แถวแล้วก็พลังโจมตีอีกแถวหนึ่งนะครับนะใส่พลังโจมตีมาเป็นแซมๆนะครับนะให้มันพอมีความแรงสักนิดนึงอะไรเงี้ยให้มันบาจารังให้แบบถึงแบบถึงพริกถึงขิงหน่อยนะครับนะประมาณนั้นนะครับแต่ก็เน้นไปที่ HP กับ Defense อยู่ดีนะเพราะว่านิกาที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นนิกาสายกันธงนะครับทำให้ def ตัวเองเยอะๆทำให้ HP เยอะๆเนี่ยยังไงมันก็ได้เด้งได้กันธงนานๆแน่นอนนั่นเองนะครับนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับของผมตอนนี้ที่ผมอยากจะมาแนะนำหรือว่ามาบอกกล่าวกับท่านผู้ชมนะครับนะตอนนี้เรือของผมเนี่ยมีที่ว่างอยู่อีก10ที่นะครับนะถ้าใครสนใจอยากจะเข้าเรือของผมเนี่ยให้ทักมาที่ Facebook ส่วนตัวของผมนะครับนะพร้อมกับเงื่อนไขที่ผมนั้นได้ตั้งเอาไว้ก็คือ sub ของท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องมากกว่า 130% นั่นเองนะครับนะแล้วก็ใครทักมาก่อนผมก็รับก่อนนั่นเองนะครับนะมากกว่า 130% อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมจะมีกลุ่ม Messenger ที่ท่านผู้ชมทักมาปุ๊บเวลาผมผ่านเงื่อนไขอะไรอย่างนี้เสร็จปุ๊บผมก็จะดึงท่านผู้ชมเข้ากลุ่ม Messenger นั่นเองนะครับนะโดยที่กฎในการเล่นของผมเลยเนี่ยคือส่งเอลทุกวันนะครับนะก็พยายามเข้าเกมมาแล้วก็กดส่งเอลเล่นสักเกม2เกมแล้วก็เข้ามาเวะใน เรือของเราแล้วก็กดส่งเอลตรงเนี้ยนะครับนะวันละครั้งนะครับนะขอแค่วันละครั้งก็พอนะครับนะแล้วก็ไม่ on 4วันเนี่ยหรือว่าไม่เล่นไม่เข้าเกมเลย4วัน5วันเนี่ยผมจะ เตะออกนะครับนะแล้วก็แต่ถ้าสมมติว่าถ้าอยู่ในแชทของผมแล้วเนี่ยแล้วถ้ามีธุระแบบว่าจริงๆหรือว่าในอาทิตย์นั้นเนี่ยเล่นไม่ได้จริงๆก็สามารถแชทมาบอกได้นะครับในกลุ่มนั้นเลยนะผมก็จะรับทราบแล้วก็จะไม่เตะรหัสท่านผู้ชมออกนั่นเองนะครับในเมื่อเราเล่นนิกาเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปดูความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆของรหัส DX Jin หรือว่ารหัสรุจิกับแชงของเราสักเล็กน้อยกันดีกว่านะครับ Let's go ซึ่งตอนเข้าเกมมาเลยนะครับนะวันนี้ผมก็ต้องเริ่มจากการเติมทรัพยากรในเกมให้เสร็จให้ตัวละครมันวิ่งอยู่แล้วนะครับนะโดยที่เราจะไม่ให้มันขาดช่วงนะครับแล้วเราก็มารับอัปเกรดเหรียญนะครับนะอัปเกรดเหรียญที่มันแบบว่าค้างคาไว้เราก็อัปเกรดให้มันเรียบร้อยนะครับนะในวันวันหนึ่งที่เราควรจะทำนั่นเองนะครับนะแล้วเราก็ส่งเอลแวะส่งเอลสักเล็กน้อยนะครับนะถือว่า ทำให้คนในเรือเนี่ยได้กดเศษตัวละครกันทั่วหน้าทุกคนนั่นเองนะครับนะแล้วเราก็ไปเริ่ม battle กันเลยนะครับนะโดยการ battle ด่านแรกของผมนะก็จะเป็น stage เกาะดรัมนั่นเองนะครับนะโดยตัวละครที่ผมเจอเนี่ยมีแชงค์แล้วก็มีโรเจอร์นะครับนะมีแต่ตัวป่วนๆทั้งนั้นเลยนะแต่ผมเนี่ยก็ใช้ความพลิ้วไหวของรุจิของผมเนี่ยไล่ดึงธงไล่ตบไล่เตะไล่ต่อยไล่วิ่งวิ่งไม่ใช่ไล่วิ่งสิวิ่งหนีนะครับนะแล้วก็มีแชงค์ออกมาแซมเล็กๆน้อยๆนะครับนะโดยทำให้เกมเนี่ย พลิกล็อกกันแบบโหดสุดๆเลยนะครับนะเกมนี้นี่คือเกือบแพ้นะครับรุจิมันดึงธงกระพริบอยู่แผลบๆแต่มันเกือบดึงทันนะครับนะเลยทำให้เกมเนี้ยผมเนี่ยชนะไปถ้ารุจิตัวนั้นดึงทันก็น่าจะแห้งนะครับนะเกมนี้นะครับโดยเกมต่อไปนะครับก็เป็น stage วาโนะคนนี้ช่วงกลางคืนนะฮะผมก็ได้ซัดกับแชงในช่วงต้นเกมนะครับแล้วผมก็ไปลอยแอบดึงธงนะครับนะเกมนี้นะครับผมฉีกดึงธงซะเป็นส่วนใหญ่นะครับนะถึงแม้ว่าผมจะฉีกดึงธงได้รัวริ้นสักแค่ไหนนะครับนะแต่ทีมของผมเนี่ยก็กันธงไม่ได้นะครับนะก็เลยแพ้ไป1-4นั่นเองนะครับนะเกมที่3นะครับก็ยังเป็นด่าน stage วาโนะคนนี้อยู่นะครับนะแล้วก็มีตัวละครแปลกๆอย่างเช่นพวกตัวสายโล่น้องคาตาคุริตัวนี้นะครับนะแล้วก็จะมีตัวแล้วก็มีตัวลูฟี่บาวแมนนะครับนะซึ่งเป็นตัวละครที่แบบว่าผมไม่นึกไม่ฝันว่าจะเจอใน rank หรือว่าเขามาเล่นเก็บเหรียญอะไรกันก็ไม่รู้นะครับนะแต่เกมนี้เนี่ยคือผมเนี่ยค่อนข้างที่จะดึงธงได้แบบได้บ่อยนะครับนะแล้วก็สร้าง space ได้ดีนะครับนะเลยทำให้เกมนี้เนี่ยชนะไปอย่างไม่ลำบากยากเย็นอะไรขนาดนั้นนั่นเองนะครับนะและเกมสุดท้ายครับก็ยังเป็น stage วาโนะคุนิอยู่เหมือนเดิมนะครับนะโดยเกมนี้คือผมค่อนข้างเล่นลำบากเลยไม่ว่าจะดึงธงไหนก็จะต้องโดนฝั่งตรงข้ามรับน้องเสมอแล้วผมก็แพ้ไปในสกอร์1-4คือรับน้องหมายความว่าที่หมายความว่าคือไม่ว่าผมจะเล่นยังไงก็โดน skill บ้งบ้างตายหลบโดนเขาหลบ perfect dodge สวนมาแล้วก็ตายอะไรอย่างนี้นะครับนะ <laughs> ซึ่งมันค่อนข้างที่จะต่างชั้นทางด้านฝีมือกันเยอะนะครับนะเลยทำให้เกมนี้แพ้ไปนะครับนะโอเคครับหลังจากเล่นครบทั้งหมด4เกมหรือว่าโบนัสกล่องของขวัญในวันนั้นแล้วนะครับนะผมก็ในทุกๆวันนะครับผมเน้นย้ำเลยท่านผู้ชมนั้นต้องเข้ามาแลกของขวัญนะครับนะแลกแบบ พวกเหรียญหรือว่าพวก EXP อะไรพวกนี้นะครับพวกเงินอะไรพวกนี้แลกให้เรียบร้อยนะโดยใช้แต้ม battle ในการแลกแล้วก็แลกเศษตัวละคร3ดาวแลกให้หมดทุกตัวเลยนะครับนะโดยที่ผมนั้นก็จะแลกวนไปจนครบนั่นเองนะครับและหลังจากนั้นนะครับไม่พอครับผมได้เหรียญ invent ของเจ้าลูฟี่กับรุจิมานะครับนะผมก็ craft มาเลยครับทั้ง8อันแล้วผมก็เอามานั่งตีบวกจนได้เหรียญ9มาถึง2เหรียญนะครับนะโดยที่เหรียญอีกอันนึงเนี่ยเป็นเหรียญที่มีคุณสมบัติเพิ่มเติมเป็นป้องกันทั้ง3อันเลยหรือว่าทั้ง3ช่องเลยนะครับนะแล้วก็จะเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่ผมไปรวมมาได้เนี่ยก็จะเป็น critical ทั้ง3อันเลยนะครับนะโดยที่เหรียญไอ้ critical 3อัน3ช่องอันนั้นนะผมจะเก็บไว้ใส่ sup นั่นเองนะครับนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบคลิปไปตัวนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ Subscribe นะเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะครับนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ see you again next video นะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ช่องนายดับเบิลของเรานะครับมีระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับราคาเพียงแค่20 บาทเนี่ยก็สามารถมีอีโมจิแบบเท่ๆแบบนี้ไปใช้กันแบบเฟี้ยวๆกันได้เลยนะครับนะและยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับด้วยราคาเพียงแค่20 บาทเท่านั้นอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ